สมาชิกเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทองทุกๆท่าน ผมเฮียยุทธเจ้าของห้างทองอยุธยาทองคำครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อวานนี้ได้มีเทรดสัญจรที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สี่ ที่เรานัดกันไว้ นัดหมายกันไว้ มีสมาชิกมาร่วมกันมากมายนะครับ พูดคุยกันถูกคอสนุกสนานมากครับกับการเทรดสัญจรเมื่อวานนี้ ท่านใดไม่ได้มาก็พบกันครั้งหน้านะครับ คราวหน้าก็เป็นเดือนหน้าเลย เราจะเจอกันเดือนละครั้งครับ ซึ่งการมาพบกันก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นประสบการณ์ต่างๆที่แต่ละท่านได้พบเจอมานะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสนุกสนานมากนะครับ เพลิดเพลินนะครับ บางท่านก็ได้ความรู้ใหม่ๆกลับไปมากมายนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ที่มาให้ความรู้กับเพื่อนหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เป็นมือเก่าหลายๆคนก็มาจับกลุ่มคุยกันนะครับ เก่าใหม่เก่ากับเก่าเก่ากับกลางมาเก่ากลางใหม่โอ้สนุกสนานมากครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่สนิทสนมกันนะครับ ทั้งที่เราไม่เคยพบหน้ากัน แต่เราเจอกันเราก็สนิทสนมกันนะครับ โดยมีผมเป็นคนกลางในการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ของทุกๆท่าน ก็พังหน้าอย่าพลาดครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่สำคัญมากนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรครับ งานนี้เรามาเทรดสัญจรกันแบบฟรีๆครับ ก็ใครไม่ได้มาก็โอกาสหน้าพบกันนะ แล้วตอนนี้ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไปถึงราคาทองคำขอพูดถึงตอนนี้เรามีหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ ใครยังไม่มีไว้ในครอบครองนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้นำหนังสือนี้มาพูดคุยกันมากมายนะครับ เนื้อหาในนี้มีประเด็นหลายประเด็นที่ทุกท่านได้ไปพบเจอมา แล้วก็มีหนังสือได้ช่วยแนะนำท่านนะ ทุกคนก็มาเปิดหนังสือคุยกันสนุกสนานไปนะครับ หน้านี้นี่เลยตรงนี้มันนั้นมันบอกแบบนี้แบบนี้โอ้สนุกสนานไปครับแล้วก็หนังสือของเรานะครับ ก็จะมีคอร์สสอนที่ใช้สอนคู่กับหนังสือไปด้วยนะครับ นั่นก็คือคอร์สเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ เป็นคอร์สสอนพื้นฐานออนไลน์นะครับ คลิปละ สามสิบ นาทีมีทั้งหมด ห้า คลิปครับ ก็ ห้า เรื่องแล้วก็มี ห้า คลิป แล้วก็มีคลิปเสริมอีกต่างหากนะครับ แต่คลิปเนื้อหามี ห้า คลิปครับ เป็นการใช้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเป็นแบบเรียนนะครับ หนังสือเล่มนี้คือแบบเรียนของคอร์สนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีไว้ในครอบครองแล้ว แล้วยังอ่านมันไม่รู้เรื่องนั่นหมายถึงท่านคงต้องมาเรียนคอร์สสอนตรงนี้ครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนั้นคือแบบเรียนของคอร์สสอนคอร์สนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับติดต่อไปที่แอดมินครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาทองคำสำหรับวันนี้ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูแนวโน้มไปด้วยกันเลยครับ ราคาทองคำตอนนี้ สนุกสนานเพลิดเพลินกับราคาทองคำด้วยกันนะครับ เราเปิดมาที่กราฟราย week ครับ กราฟราย week สัปดาห์ละหนึ่งแท่งบอกอะไรกับเราบ้าง ท่านจะเห็นว่าแนวโน้มราย week คือแนวโน้มของการ sideway ท่านเห็น trend line ที่ตีไว้ครับ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ trend line แนวรับราย week แนวต้านก็อยู่ที่ high เลยครับ ที่ทำล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ซึ่งราคานี้ไปทดสอบแนวต้าน trend line นะครับ การ sideway ของราย week ตัวนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นการ sideway ราย week ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ขึ้นไปทำ all time high ไว้ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ราคาก็ sideway อยู่ในกรอบนี้ สามร้อย เหรียญเลยนะครับ ราย week sideway แต่ sideway ของราย week สามร้อย เหรียญนะครับ เราไปดูกันต่อครับ การที่มันยังไม่ผ่านก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่ามันติด trend line ด้านบนอยู่นะครับ ตอนนี้ชนกรอบ trend line แนวต้านด้านบนอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูกันนิดนึง ผ่านไม่ผ่านยืนได้ไม่ได้นะครับ ราย day ว่าไงต่อเราไปดูราย day ครับ ราย week บอก sideway แต่ราย day บอกว่าเป็น uptrend ก็ต้องแน่นอนครับ เพราะมันเป็น uptrend เพื่อที่จะขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนของราย week ไงครับ แนวต้าน trend line การ sideway ครับ ราย day ก็ส่งราคาทองคำขึ้นไปเลยครับ ด้วยข่าวสงครามนะครับ แต่ว่าแนวโน้ม trend line มันบอกมามาก่อนหน้าข่าวสงครามแล้วนะครับ ถ้าใครตีเทรนเป็นเนี่ย ก็จะใช้หลักสูตรเทคนิคเทรดทองแบบจอห์นยุทธพื้นฐานของเรานะครับ การตีเทรนก็ง่ายๆ สบายๆนะครับ ในคอร์สสอนมีบอกไว้เสร็จ ใครเรียน สามสิบ นาทีก็ตีเทรนเป็นแล้วนะครับ เมื่อท่านตีเทรนได้เนี่ยราย day มันบอกมานานแล้วครับว่าเป็น uptrend แล้วก็เจอข่าวสงครามดันราคาส่งไปเลยครับ ส่งส่งไปไหน <coughs> โทษครับ ส่งไปชนกราฟราย week ครับ นี่ครับ ส่งไปชนแนวต้านกราฟราย week ครับราย day ส่งราย week ชนอยู่นะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ over ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำ new high ใหม่ได้ทำ high ไว้ที่พันเก้าร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ เมื่อวานนี้ รายสี่ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง รายสี่ชั่วโมงก็บอกว่ายังเป็น uptrend ส่งเสริมราย day อยู่นะครับ ยังคงเป็น uptrend อยู่แต่แต่ uptrend นี้เนี่ยมันเริ่มแปลกๆ เพราะว่า high พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญมันไม่สามารถยืนเทรนได้ แล้วมันก็ยังไม่มี new high เกิดขึ้น แต่กลับมี new low new low ที่ว่าก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ที่มันร่วงลงมา ร้อย เหรียญเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เกิดการ sideway up ขึ้นมานะครับ ตามเทรนนะครับกำลังพยายามเลี้ยงตัวให้อยู่ใน uptrend ของราย สี่ ชั่วโมงและราย day แต่มันจะยืนเทรนนี้ได้ไหมต้องรอดูนะครับ ตอนนี้แนวรับเทรนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบ เหรียญโดยประมาณนะครับ พันเก้าร้อยห้า เหรียญประมาณนี้ก็ตีซะว่า พันเก้าร้อย นี่แหละครับ เป็นเทรนไปเลยแล้วกันครับไอ้เลขศูนย์ศูนย์นี่ครับเผื่อมันสะบัดหงสะบัดหางเราก็จะต้องไม่ต้องไปงงกับมันครับไปเอาเป๊ะๆบางทีมันก็ไม่ได้เป๊ะกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับลากเทรนแล้วก็ดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องลากเทรนเป็นเนาะก็ขอพื้นฐานเรามีสอนไว้นะครับวิธีลากเทรนตีเทรนง่ายมากสามสิบนาทีเรียนรู้แล้วก็ตีได้เลยนะครับมันจะง่ายอะไรปานนั้นก็ลองไปลงคอร์สดูนะครับมีหนังสือเป็นแบบเรียนด้วยสบายๆชิวๆครับ รายสี่ชั่วโมงเมื่อวานบอกอะไรกับเราบ้างไหม ไม่ได้บอกอะไรนะครับหลังจากที่เด้งขึ้นมาทำ high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ rebound ขึ้นมานะครับก็มีการย่อตัวลง อาร์ เอส ไอ ไม่ได้บอกอะไรได้แต่คอเคลียร์อยู่ที่ห้าสิบจุดของ อาร์ เอส ไอ เขาบอกให้รู้ว่าราคารายกราฟรายสี่ชั่วโมงบอกว่ารอเลือกทางอยู่ครับ ขึ้นก็ได้ลงก็ได้รายสี่ชั่วโมงว่างั้นฉันพร้อมหมดเลยแกแกจะขึ้นก็ขึ้นแกจะลงก็ลงว่ามาเลยทำได้ทั้งหมดนะ อาร์ เอส ไอ เขาว่าอย่างนี้เลยสามารถทำได้ทั้งหมดสั่งมา อาร์ เอส ไอ รายสี่ชั่วโมงบอกสั่งมาก็พร้อมจะขึ้นแล้วก็พร้อมจะลงด้วยนะครับสองทางเพราะฉะนั้นห้าสิบ ห้าสิบรายสี่ชั่วโมงไม่ได้บอกอะไรเลยครับแต่ยังคงอยู่บนราง uptrend ของรายสี่อยู่ยังไม่เบรกลงไปนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับรายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ อ๋อนี่กราฟรายชั่วโมงหลังจากที่ลงไปทำ low ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาร์ เอส ไอ ดันตัวขึ้นไปแตะเขต oversold ราคาขึ้นมาแตะ high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อวานนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ เกิด Divergence หนึ่งบวกสอง ตามสัญญาณเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธคอร์สของเราอีกแล้วครับบอกสัญญาณนี้พร้อมกับ formula new formula บอกชัดเจนว่า ตรง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญมันเป็นจุดขาย แล้วตรงนี้มันก็ย่อลงมานะครับเมื่อวานนี้ไปทำ low ต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามจุดเก้าสาม เหรียญนะครับหลังจากที่ทำ high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบจุดสามสอง นะราคาก็ลงมาเมื่อวานนี้แล้วก็ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามจุดเก้าสาม เหรียญนะครับยังคงรับอยู่ยังคงรับอยู่ยังไม่หลุดเทรนแนวโน้มของรายชั่วโมงครับเพราะแนวโน้มของรายชั่วโมงเป็นการ sideway up เป็นการ rebound ขึ้นมานะครับแล้วเทรนก็ยังเป็นแนวรับยังคงไม่หลุดลงไปเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันวันนี้เลยครับรายชั่วโมงวันนี้จะหลุดไหมเทรนแนวรับจะหลุดไหมหรือจะขึ้นต่อตาม sideway up trend ของรายชั่วโมงที่ตีไว้นะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็ลงมาอยู่ในโซนล่างของ uptrend นะก็ต้องระมัดระวังนะครับกับการเบรกมันจะเบรกขึ้นเบรกลงก็ต้องรอดูอีกแล้วครับ อาร์ เอส ไอ รายชั่วโมงยืนอยู่ที่ ห้าสิบ จุด บอกให้รู้ว่ายังไม่เลือกทางขึ้นก็ได้ลงก็ได้อ้าวละสิครับยุ่งแล้วงานนี้รายสี่อ่ะเจ้า อาร์ เอส ไอ ก็บอกว่าขึ้นก็ได้ลงก็ได้รายชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ก็ยังอุตส่าห์บอกเหมือนกับรายสี่ขึ้นก็ได้ลงก็ได้เพราะมันอยู่ที่ ห้าสิบ จุดครับมันยังไม่เลือกทางนะครับดังนั้นรายชั่วโมงกับรายสี่บอกว่าวันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับแล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยเลือกเอาเอง มันพูดแบบนี้เลยนะนั้นสมาชิกท่านก็ต้องตัดสินใจเองนะเทคนิคบอกแบบนี้แล้วเราจะเอาอย่างไรเราจะรอดูไหมหรือเราจะใจร้อนนะครับหรือเราจะตัดสินใจด้วยตัวเราเองไม่รอเทคนิคนะครับวิธีของคอร์สคุณยุทธนะครับเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ Formula New Formula บอกไว้ว่า นักลงทุนต้องรอให้เทคนิคนำทางครับอย่านำเทคนิคครับไม่งั้นพอร์ตลงทุนของท่านจะเกิดความเสี่ยงสูงสุดทันทีนะครับ ดังนั้นรอเทคนิคนำทางครับเมื่อเทคนิคบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไปทางไหนก็ได้แล้วตัวเราจะทำอย่างไรครับน่าจะเป็นคำตอบสำหรับท่านแล้วนะครับดังนั้นวันนี้แนะนำครับรอเทคนิคนำทางแล้วค่อยตามมันไปนะครับโอเคนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับหาความรู้นะครับเข้าหาศึกษาหาความรู้เพื่อใช้ในการเทรดนะครับคอร์สของเรามีคอร์สพื้นฐานก็อย่าลืมเข้าไปศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับราคาก็แสนถูกไม่ต้องห่วงครับท่านเสียไปกับตลาดมากมายกว่านั้นเยอะครับหาความรู้เข้ามาเพื่อใช้ในการตัดสินใจลงทุนด้วยพอร์ตของท่านจะได้ปลอดภัยครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ